นี่คือแจ็ค ตอนนี้ลำคอเขารู้สึกบวมเหมือนลูกโป่ง น้ำมูกเขาก็ไหลออกมาอย่างกับน้ำตกเพราะเขาถูกแฟนทิ้งไป แต่นั่นไม่เกี่ยวกัน หรือมันจะเกี่ยวนะ และนี่ก็คือเดฟ เขาแค่ดูรูปเชื้อโรคก็ทำให้เขาป่วยได้แล้วค่ะ ใช่ค่ะ ทั้งสองคนนี้เป็นคู่แข่งที่สูสีในปีนี้ ที่มีแนวโน้มที่จะได้รับรางวัลคนป่วยแห่งปี ค่ะ พวกเขาเลยมาพบคุณหมอเร และรู้ไหมว่าคุณหมอจะบอกพวกเขาว่ายังไง
ผมจะสั่งยาให้คุณมากขึ้น แต่ถ้าคุณอยากหายจริงๆ คุณจะต้องเปลี่ยนการกินอาหาร ร่างกายของคุณต้องการโภชนาการ ผมช่วยคุณได้ โดยคุณจะต้องกินอาหารเหล่านี้ในทุกๆวัน
ดังนั้นตามที่หมอแนะนำเดฟจึงมุ่งหน้าไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อของตามรายการ เราได้มาแล้ว3ผ่าน เราหาได้6 7 8 9ผ่าน สมุนไพรอันนั้นหยิบมา อาซาอิหยิบแล้ว วิตามิน A B C D และ E ผ่าน แอสพารากัสผ่าน คาเรล่าหยิบมาแล้ววิตามินเกลือแร่อีกนิดหน่อยผ่าน กรดอะมิโน 16 ชนิดผ่านพาสลีย์บรอกโคลีกะหล่ำปลีผ่าน
$237.56
และนี่ในอีก7วันข้างหน้า คุณต้องซื้อสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดอีกครั้งในสัปดาห์หน้า เพราะของพวกนี้มันเก็บไว้ ได้ไม่นานหรอก แจ็คในทางตรงกันข้ามได้พบวิธีที่จะได้รับสารอาหารที่ดีแถมราคาถูกกว่าและทำได้ง่ายกว่า แจ็คค้นพบ Core Complete เชื่อหรือไม่ว่าซองอาหารเสริมเล็กๆนี้มีส่วนผสมที่เหมือนกับที่เดฟเพิ่งซื้อมา ทั้งหมดนี้ ได้ตรงตามโภชนาการทุกวันทำให้แจ็คได้ทุกสิ่งที่เขาต้องการ ยกเว้นได้แฟนเขากลับมา ดังนั้นในขณะที่เดฟเปลี่ยนห้องครัวของเขาให้เป็นห้องแลบวิทยาศาสตร์ที่รกรุงรัง แจ็คก็ใกล้จะได้ทำสัญญารับโบนัสก้อนโตกับ Core Complete คุณจะได้รับประโยชน์จากการกินอาหารทั้งหมด เพราะส่วนผสมนั้นมีอาหารครบทุกหมู่ อย่างง่ายๆด้วยบรรจุภัณฑ์และอายุการเก็บที่ไม่ยุ่งยาก ต่างจากเดฟที่ต้องคอยไปซื้อของสด
อีกแค่5 วันมันก็จะเสียแล้ว อีก3 วันมันจะเน่าแล้วเนี่ย อีกวันเดียวมันจะบูดแล้ว โอ้ นี่มันบูดลองดมดูหน่อยสิ
Core Complete ให้แจ็คมีอิสระในการใช้ชีวิตในฝันที่มีสุขภาพดี ในทางกลับกัน ฝันร้ายของเดฟเพิ่งเริ่มต้น ต้องล้าง ชั่งน้ำหนัก หั่นหั่นสับสับคั้นน้ำ ผสมทุกอย่าง แล้วยังต้องล้างอีก ยังไม่ต้องพูดถึงวิธีป้องกัน <coughs> กลิ่น
มีตัวอะไรตายเหรอ
แจ็คสบายๆ โดยไม่ต้องยุ่งยาก และค่าใช้จ่ายก็ไม่สูง โดยไม่ต้องเรียนหลักสูตรอะไรเพิ่มเติมเยอะแยะเลยค่ะ และด้วยเงินที่แจ็คประหยัดได้โดยทาน CORE COMPLETE เขาจึงได้แฟนเขากลับมาพร้อมตั๋วอีก2ใบสำหรับวันหยุดพักผ่อนอันแสนโรแมนติกที่เขาเคยสัญญาไว้ ดังนั้นหากคุณต้องการเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของคุณ คุณมี2ทางเลือก คุณจะเป็นอย่างเดฟและเปลี่ยนบ้านของคุณให้เป็นโรงงานปลาแบบนี้ หรือคุณจะเป็นอย่างแจ็คและเพลิดเพลินไปกับผลประโยชน์ด้านสุขภาพแบบเดียวกัน โดยไม่เสียทั้งเงินและเวลาไม่ยุ่งยากเลย ด้วย CORE COMPLETE จาก Vasayo